สวัสดีครับพี่น้องอสมครับวันนี้มารอบดึกครับ 20 พฤศจิกายน 2568 4 ทุ่มเศษๆนะครับมาดึกวันนี้มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องอสมครับ สรุป 2 เรื่องก็คือ 1. เสียสละเงินค่าประกันอสมเดือนละ 2,000 บาท กับ การลาออกจากอสมเลยนี่ เป็นคนละอย่างกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน กรณีสละเงินค่าประกันเดือนละ 2,000 บาทหมายถึง ใครที่อยากจะเป็น CG หรือว่า Caregiver ที่อบต.หรือเทศบาลเขากำลังจะจ้างกันอยู่ขณะนี้จ้างเฟส 2 นะครับ อันนี้ต้องเสียสละเงินค่าประกันอสม โดยไม่ต้องลาออกจากการเป็นอสมนะครับยังเป็นอสมเหมือนเดิม แต่ไม่รับค่าบริการ 2,000 บาทก็คือจะต้องไป ทำเรื่อง กับหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อ สละเงินค่าบริการ 2,000 บาท ก็คือยังเป็นอสมเหมือนเดิมทุกประการสิทธิประโยชน์ต่างๆในการเป็นอสมยังมีครบทุกประการ สิ่งที่ไม่ได้จากการเป็นอสมมีอย่างเดียวก็คือไม่ได้เงินค่าบริการ 2,000 บาทนะครับ อันนี้เสียสละเพื่อ ไปทำงานเป็น CG ที่เทศบาลอบต.เขาจ้างนะครับเขาจะจ้างเดือนละประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ตอนนี้เขากำลังรับสมัครอสม ที่ผ่านการอบรมมาแล้ว 70 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ใครผ่านการอบรม 70 ชั่วโมงได้ 5,000 บาท ใคร อบรมมากกว่า 70 ชั่วโมงก็ 6,000 บาท อบต.หรือเทศบาลกำลังรับสมัครทั่วประเทศถึง 30 พฤศจิกายน 68 นี้นะครับ กรณีเสียสละเงินค่าประกันก็เพื่อการไปเป็น CG กับอบต.หรือเทศบาลแต่เขาจะมีสัญญาจ้าง 1 ธันวาคม 68 ไปจนถึง 30 กันยายน 2569 นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ทราบว่าเขาจะจ้างต่อหรือเปล่า นะครับหลังจากนั้นหากเขาไม่จ้างต่อก็กลับมาเป็นอสมและขอรับเงินค่าประกันกันต่อไป นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการเสียสละเงินค่าประกัน 2,000 บาท แต่กระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมามากนะครับ ไม่ได้บอกมาว่าในช่วงที่เสียสละเงินค่าประกัน 2,000 บาทนี้ ถ้าหากว่าหมดสัญญาจ้างจากอบต.หรือเทศบาลแล้วพอเวลามากลับมาขอรับค่าบริการนั้นจะได้ทันทีไหมหรือว่าจะต้องรออะไรไหม อันนั้นก็ยังไม่มีรายละเอียดนะครับแต่ไอเสียสละนี่เสียสละแน่ๆถ้าจะไปสมัครเป็น CG โดย CG เปิดรับสมัครถึง 30 พฤศจิกายน 68 นี้นะครับ แล้วก็ใครได้รับการคัดเลือกก็จะได้เป็น CG อบต.หรือเทศบาลจ้าง 5,000 ถึง 6,000 ต่อเดือนเริ่มจ้าง 1 ธันวาคม 68 ถึง 30 กันยายน 69 นะครับอันนี้กรณีเสียสละค่าบริการเป็นแบบนี้นะครับคือเรายังเป็นอสมอยู่สิทธิประโยชน์ต่างๆในการเป็นอสมมีครบทุกประการ ไม่ได้อย่างเดียวก็คือค่าบริการ 2,000 บาทเพราะเราสละค่าบริการนะครับ ทีนี้อธิบายเปรียบเทียบกับการลาออกจากอสมไปเลย ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปเรื่องCG เขาจะจ้าง CG เริ่ม1 ธันวาคม 68 ถึง 30 กันยายน 69 นี่แหละ นะ โดยก่อนหน้านี้ มีเฉพาะเขตสุขภาพที่ 9 ขึ้นข่าวมา 4 จังหวัด สุรินทร์บุรีรัมย์ ชัยภูมินครราชสีมาตอนนั้น 4 จังหวัด เปิดรับสมัคร CG นี่แหละอบต.หรือเทศบาล โดยให้เสียสละค่าบริการ 2,000 บาทนี่แหละ เราก็นึกว่าการเสียสละ 2,000 บาทเนี่ยให้ลาออกจากอสมไม่ใช่นะครับคนละเรื่อง การลาออกจากอสมนี่ เป็นคนละเรื่อง กับการเสียสละเงินค่าบริการนะครับเสียสละเงินค่าบริการเนี่ยเพื่อไปเป็น CG นี่ ยังเป็นอสมอยู่เพียงแต่ไม่รับค่าบริการเท่านั้นส่วนการลาออกจากอสมนี่ก็คือ ไม่เป็นอสมเลยและไม่มีสิทธิประโยชน์ต่างๆในอสมนะ และค่าบริการก็ไม่ได้รับ นะค่าบริการการลาออกจากอสมจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เห็นว่าการเสียสละค่าบริการ 2,000 บาทกับการลาออกจากอสมเป็นคนละอย่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่จะไปสมัคร CG นะครับตอนนี้ CG สมัครได้ทั่วประเทศแล้วนะครับอบต.และเทศบาลเขากำลังเปิดเฟส 2 เริ่มสมัครถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ เริ่มทำงาน1 ธันวาคม 68 ถึง 30 กันยายน 69 นั้น เป็นการเสียสละค่าบริการไม่ใช่การลาออกจากอสมนะครับเพราะนั้นค่ำคืนวันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังว่า ลาออกจากอสม กับการเสียสละเงินค่าบริการมันคนละอันนะครับเสียสละเงินค่าบริการไม่ใช่การลาออกจากอสม ยังเป็นอสมอยู่ส่วนการลาออกจากอสมไม่ได้เป็นอสมและไม่ได้รับค่าบริการด้วยมันคนละอันนะครับ ส่วนใหญ่ก็คนที่จะลาออกจากอสมก็น่าจะเป็นคนที่เลิกอยากเป็นอสมแล้วเลิกอยากเป็นแล้วเพราะอายุมากทำงานไม่ไหวแล้วก็ลาออกไปอันนั้นก็เป็นส่วนของการลาออกไป แต่ส่วนคนที่ยังทำงานอสมได้ยังไหวแต่เสียสละค่าบริการ 2,000 นั้นเพื่อที่จะไปให้อบต.เขาจ้างเป็น CG อันนั้นก็เพื่อประโยชน์ตรงนั้นก็เสียสละค่าบริการได้ นะรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามจากอบต.หรือเทศบาลนะครับคนที่จะไปสมัคร CG และเสียสละค่าบริการและสอบถามจากคุณหมอรพสต.ของท่านเพิ่มเติมนะครับสอบถามจากคุณหมอรพสต.ของท่านเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ทราบรายละเอียดอย่างแน่ชัดนะครับส่วนในค่ำคืนวันนี้เราเอามาสรุปให้ฟังเฉยๆว่าเสียสละค่าบริการกับการลาออกมันคนละอย่างมันไม่ใช่อันเดียวกันนะครับก็นำมาแจ้งให้ทราบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การจ้าง CG ยังมีล็อตที่จะจ้างในเดือนธันวาคมด้วยนะครับ เริ่มสมัครเดือนธันวา และไปทำงาน1 มกราคม 69 ถึง 30 กันยายน 69 สำหรับกลุ่มอสมที่ยังไม่ได้รับการอบรม 70 ชั่วโมงนะครับอสมที่ยังไม่ได้รับการอบรม 70 ชั่วโมงนี่ ยังสามารถ สมัครอบรมได้ภายในเดือนพฤศจิกายนได้ พอสมัครอบรม CG 70 ชั่วโมงภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ไปติดต่อขอสมัครเป็น CG ที่อบต.หรือเทศบาลภายในเดือนธันวาคมได้ พอสมัครภายในเดือนธันวาเนี่ย ถ้าได้รับการคัดเลือกก็จะเริ่มทำงาน 1 มกราคม 69 ถึง 30 กันยายน 69 ก็ได้ กลุ่มนี้ก็ต้องเสียสละค่าบริการ 2,000 บาทด้วยนะครับ เพราะนั้นมันมี 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือใครที่อบรม 70 ชั่วโมงอยู่แล้วอสมนะครับ ไปสมัครได้เลยตอนนี้ที่อบตหรือเทศบาลสมัครเป็น CG นะครับ ก็หมดเขต 30 พฤศจิกา อันนี้ถ้าได้รับการคัดเลือกก็เริ่มทำงาน 1 ธันวาคม 68 ถึง 30 กันยายน 69 แต่ต้องเสียสละค่าบริการอสม 2,000 นะครับ แล้วก็ไม่ใช่การลาออกจากอสมด้วย อันนี้ก็มาสรุปให้ฟังพร้อมทั้งแจ้งข่าวนี้ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องคิดให้ดีนะครับ พี่น้องอสมต้องคิดให้ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นการแค่เสียสละค่าบริการ 2,000 แต่พอหมดสัญญาจ้างเกิดอบตหรือเทศบาลเขาไม่มีงบจ้างต่อปีหน้า พอกลับมารับค่าบริการในครั้งหน้า มันจะ ได้รับค่าบริการยากไหม กว่าจะได้มันจะยากหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีรายละเอียดนะครับ ยังไงยังไงก็ตัดสินใจให้ดีๆและสอบถามเพิ่มเติมจากคุณหมอรพสตของท่าน คุณหมอรพสตของท่านเขาอาจจะมีข้อมูลมาแล้วจากหน่วยงานบังคับบัญชาของเขาก็เป็นได้ หรือเขาจะสอบถามเพิ่มเติมจากสสจ.ก็เป็นได้ เพราะนั้นรายละเอียดที่เพิ่มเติมให้ไปปรึกษาคุณหมอรพสตของท่านว่าเสียสละค่าบริการ 2,000 แล้วไปเป็น CG อบตกับเทศบาลจะดีไหม ก็สุดแท้แล้วแต่ในการตัดสินใจ แล้วก็ปรึกษากับคุณหมอรพสตและคิดอย่างรอบด้านก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของท่านนะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ